อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปี๋นี้ตี้จังหวัดน่านท่วมหนักในรอบ หลายคนบอก โอ้ อายุปอ 90 นี่นะครับ
เจ้า
บ่เกยหันท่วมหนักหนาขนาดนี้นะครับ หลายปื้นตี้ แต่ในขณะเดียวกั๋นสิ่งตี้ใจ๋ฟูก็คือสามารถจะฟื้นฟูได้อย่างไว นั่นหมายถึงก๋านวางมาตรการแนวทางในก๋านเกิดภัยแล้วสามารถตี้จะจ้วยแล้วก็แก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ในขณะเดียวกั๋นก๋านเยียวยาเป๋นเรื่องสำคัญตี้จะต้องดูแลกับปี้น้องประชาชน เจ๊าวันนี้เฮาจวนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ ท่านผู้ว่าชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ได้มาอู้มาจ๋ากับหมู่เฮาว่าหลังจากนี้มีแนวทางจะใดก้าวต่อหลังน้ำหลากสู่เส้นทางฟื้นฟูครับ ท่านผู้ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอครับ
ครับ
เจ้า ช่วงนี้สภาพอากาศที่จังหวัดน่านเป๋นจาใดพ่องเจ้า ท่านผู้ว่าเจ้า
วันนี้มี ตอนนี้นะ ฟ้าก็ยังมืดๆ อยู่นะครับ ช่วงนี้เนี่ย น่านก็จะมีฝนในบางพื้นที่ครับ แต่ว่าก็บ่นัก แล้วก็ตกมาก็บ่เมินนะครับ ตกมาสักกำนึ่งฮะ แล้วก็หยุดเนี่ยนะครับ ตกสลับหยุดเนี่ยครับ แต่ก็มีเกือบทุกวันครับ
ครับ อู้เถิงในน้ำท่วมปี๋นี้หนักหนานะท่านผู้ว่า แต่ช่วง 3 วันตี้ผ่านมา บรรยากาศก็คึกคักขนาดเลยนะครับ หลายปื้นตี้ตางอำเภอตี้มีวิวทิวทัศน์งามๆ ตางบ่อเกลือ ตางปุ้นก็คึกคัก ช่วงวันหยุดท่านผู้ว่าเล่าหื้อฟังสักหน้อยนึ่งครับ ว่าวันหยุดตี้ผ่านมาเป๋นอย่างใดพ่องครับท่าน
ครับ ช่วงนี้ของจังหวัดน่านเนี่ยก็เป็นช่วงของการหลังจากการฟื้นฟูครับ เพราะว่าเฮาหลังจากน้ำท่วมมาเนี่ย พื้นที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด 14 อำเภอจาก 15 อำเภอนะครับ ก็เกิดความเสียหายหนักที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ของจังหวัดน่าน หลายสถานที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หลายแห่งก็เสียหายด้วย โดยเฉพาะวัดวาอารามต่างๆ โบราณสถาน เมืองเก่านะครับ ได้รับผลกระทบอยู่ แต่ว่าตอนนี้จังหวัดเฮาก็ได้เร่งฟื้นฟูแล้วก็ทำความสะอาดเมือง จนถนนเส้นหลักเส้นรอง สถานที่สำคัญทุกสายเนี่ย เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ก็เหลือเพียงแค่ตรอกซอกซอยนะ หรือว่าการตามเก็บในรอบที่สองที่สาม หรือขยะประจำวัน ยังต้องเก็บอยู่นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ตอนนี้ปกติแล้วนะ สามารถที่จะมาแอ่วได้แล้ว วัดภูมินทร์ตี้ก็เฮามีความกังวลว่าในโครงสร้างจะเสียหายก่อนะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังกุมารยามาจะเสียหายก่อ ตอนเนี้ยก็ได้ตรวจสอบแล้วนะครับ ก็เรื่องโครงสร้างบ่ได้กระทบกับโครงสร้างหลัก แต่ว่าก็ต้องมีการซ่อมแซมตัวฐานของวิหาร ส่วนภาพฝาผนังก็ได้รับความเสียหายจะหนักนี้ครับ ครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือสรุปว่าน่านก็สามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้แล้ว แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็กลับมาเปิดให้บริการอย่าง เช่นถนนคนเดินที่ข่วงเมืองน่านที่เปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตอนนี้ก็กลับมาเปิดได้เหมือนเดิมแล้ว ร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ก็ทยอยกลับมาเปิดได้เกือบหมดแล้ว
เจ้า และที่หลายๆ คนเป๋นห่วงเจ้า ท่านผู้ว่าเจ้า โฮงยาน่านเจ้า เป๋นจาใดพ่องเจ้า
อ๋อ โฮงยาน่านต๋อนนี้ก็หื้อบริการปกติครับ คือเฮาได้รับผลกระทบอยู่ประมาณสัก 3 วัน ตี้จะต้องมีก๋านเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินไปอยู่ตี้สนามบินน่าน หมายความว่าเป๋นผู้ป่วยนอกอะ ตี้เฮาจะหื้อบริการ กรณีมีผู้ป่วยอุบัติเหตุ หรือว่า walk in เข้ามาเนี่ยนะครับ เฮาย้ายไปตี้สนามบิน ก็แค่ประมาณสัก 3 วันนะ หลังจากนั้นเนี่ย น้ำลด เฮาก็พยายามรีบฟื้นฟู แล้วก็ต๋อนนี้ก็หื้อเปิดบริการทั้งผู้ป่วยใน ผู้ป่วยนอก ห้องผ่าตัด ห้องเอ็กซเรย์ต่างๆ ทั้งหลายได้ต๋ามปกติแล้วครับ
โอ้ ต๋อนนี้สามารถจะบริการปี้น้องประชาชนผู้ป่วยได้ต๋ามปกติแล้วนะครับ ท่านผู้ว่า สิ่งนึ่งตี้เป๋นห่วงครับ ท่านผู้ว่าครับ ปี้น้องประชาชน เฮาจะหันภาพว่าหลังจากตี้มีก๋านฟื้นฟูขี้เหงื่อขยะต่างๆ ตางจังหวัดมีก๋านบริหารจัดก๋านอย่างใดพ่องครับท่าน
เรื่องก๋านฟื้นฟูต๋อนนี้ถือว่าเฮาทำได้รวดเร็วนะครับ คือส่วนนึ่งน่านเฮาก็มีความเชี่ยวชาญนะ ในก๋านเก็บกวาดทำความสะอาด เพราะน้ำมันท่วมประจ๋ำนะ ก็เพียงแต่ว่าจะท่วมนักท่วมน้อยแค่นั้นเองนะ แต่ครั้งนี้เนี่ย เนื่องจากความเสียหายมันกิ๋นวงกว้าง แล้วก็ความเสียหายขยายนะครับ หนักมากเลย จังหวัดได้ใจ๊มาตรการนะครับ โดยก๋านตี้หื้อท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ย นอกเหนือจากตี้เก็บกวาดเองแล้วเนี่ย ยังหื้อแต่ละท้องถิ่น อบต. เทศบาล ได้จ้างเหมาภาคเอกชนมาทำความสะอาดเมืองตวย เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ย เฮาระดมหมดเลยครับ ระดมทั้งรถน้ำ รถตัก รถดั้ม รถขยะของภาคเอกชน บ่ใจ้แค่ในน่านนะครับ เอามาจากต่างจังหวัดตวย รวมถึงรถน้ำ รถตัก รถดั้มของภาคราชการ ตี้เฮาเอาของทุกหน่วยงาน แล้วก็ทุก อบต. บาง อบต. ก็ประสบภัย เขาบ่ได้เดือดร้อนน้ำท่วม เขาก็เอามาร่วมช่วยกันในแต่ละตี้ครับ ต๋อนนี้ก็คือก๋านเมืองน่านเฮาเนี่ยฟื้นฟูเกือบปกติหมดแล้วนะครับ
เจ้า
ต๋อนเนี้ยสิ่งตี้จะต้องทำต่อคือเป๋นเรื่องของก๋านเร่งเยียวยาความเสียหายครับ หื้อปี้น้องตี้น้ำท่วมครับ
พอท่านบอกว่าเร่งเยียวยาต๋อนนี้ ท่านผู้ว่าครับ ท่านบอกไฟเขียว อบต. เทศบาลใจ๊วงเงินในก๋านจะดูแลอย่างเร่งด่วนในก๋านจ้วยเหลือประชาชน เฮามีก๋านจัดสรรแล้วก็ดูแลอย่างใด เยียวยาอย่างใดพ่องครับ ท่านผู้ว่าครับ
แล้วก๋านเยียวยาเนี่ยมีหลายประเภทนะครับ ซึ่งเป๋นวงเงิน ตี้ทางรัฐบาลเนี่ยได้จัดสรรหื้อน่านในครั้งนี้เนี่ย เป๋นกรณีพิเศษ 50 ล้านบาทนะ จากเดิมปกติตี้มี 20 ล้านนะครับ นั่นเฮาได้เพิ่มมา 50 จังหวัดก็จะมอบอำนาจหื้ออำเภอทุกอำเภอครับ นำเงินก้อนนี้เนี่ยไปจ่ายความเสียหายหื้อปี้น้องโดยเร็วเลย ความเสียหายเนี่ยจะมีหลายด้าน เช่นเรื่องของค่าการดำรงชีพครับ ที่นอนหมอนมุ้งเสียหาย เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเสียหายนะ แล้วก็อุปกรณ์ตี้ใจ๊ทำครัวเสียหายเนี่ย อันเนี้ยเป๋นความเร่งด่วนตี้ต้องรีบจ่ายล็อตแรกเลย
เจ้า
ส่วนความเสียหายด้านอื่น เช่น ที่อยู่อาศัย บ้านเสียหายทั้งหมดหรือบางส่วน หรือว่าเรื่องของพืชผลไร่นาเกษตรเสียหายเนี่ย อันเนี้ยก็จะต้องเยียวยา แต่จะต้องหลังจากตี้เขาจ่ายเงินล็อตแรก ที่เป๋นไอ้เครื่องดำรงชีพก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก๋านจ่ายเงินเนี่ยจะมีอยู่สองรอบครับ รอบแรกจ่ายเลยทันทีเนี่ย ก็คือเรื่องไอ้ก๋านดำรงชีพตี้ผมว่าส่วนแรก ส่วนก๋านตี้ต้องมีก๋านออกไปสำรวจไอ้พืชสวนไร่นาหรือว่าบ้านทั้งหลายเนี่ย อันนั้นจะต้องมีก๋านหื้อช่างออกไปสำรวจครับ ครับ อันนั้นก็จะมีก๋านเยียวยาตวยมาครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับ ท่านผู้ว่าครับ ก๋านเยียวยาจะมีอยู่สองส่วนตวยกั๋นนะครับ ยังเป๋นพื้นที่ทางการเกษตร เป๋นพื้นที่ทำกิ๋นเนี่ย จะต้องรอมีก๋านไปสำรวจแหมกำนึ่งนะครับ แต่ว่าต๋อนนี้ในก๋านจ้วยเหลือเบื้องต้นเนี่ย เฮาจ้วยเหลือไปแล้วแม่นก่อครับท่าน
เฮาจะกำหนดจ่ายเงินรอบแรกวันตี้ 18 ครับ
อ๋อ
ครับผม ครับ 18 นี่จะจ่ายเงินรอบแรกเลยนะครับ ของผู้คนทั้งจังหวัด ครับ ส่วนเทศบาลเมืองเนี่ยจะเป๋นวันตี้ 20 นะครับ จะจ่ายเงินรอบแรก ก็เป๋นค่าดำรงชีพอย่างตี้ผมบอกอะครับ
ครับ
เจ้า
แสดงว่าโวยขนาดเลยนะครับท่าน จ่ายโวยวันตี้ 18 นี่แล้ว วันบ่กี่วันนี้แล้วนะครับท่าน
เจ้า
ครับ ครับ แม่นแล้วครับ แม่นแล้วครับ นะ ก็ทยอยจ่ายครับ
เจ้า อันนี้เป๋นในเรื่องของก๋านเยียวยาจ้วยเหลือนะเจ้า ส่วนในเรื่องของก๋านเยียวยาสภาพจิตใจลอเจ้า ท่านผู้ว่า เฮามีก๋านจัดทีม จัดเจ้าหน้าที่ลงไปเยียวยาดูแลจิตใจ๋ประชาชนตี้เปิ้นได้ฮับผลกระทบก่อเจ้า
โทษที เรื่องอะหยังครับ
ครับ ท่านผู้ว่าครับ แล้วเรื่องของก๋านดูแลเนาะ บ่ใจ้เพียงแต่ในก๋านเยียวยาอย่างเดียว เจ้า สภาพจิตใจ๋เฮาจัดทีมจิตเวชอย่างเข้าไปดูแลอู้ตวยก่อครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหนักปี๋นี้ครับท่าน
ครับ ครับ มีกลุ่มเปราะบางนะครับ มีกลุ่มเปราะบาง ซึ่งมีทีมของ พมจ. แล้วก็มีทีมของสาธารณสุขตี้เปิ้นจะลงไปหื้อคำปรึกษานะครับ หื้อคำแนะนำในก๋านปฏิบัติตั๋วหลังน้ำท่วมครับ ครับ ครับ นี่ฮะ ก็คือเฮาใช้กลไกของสาธารณสุข แล้วก็สาธารณสุขอำเภอ และ รพ.สต. ทุกแห่งนะครับ
ครับ ท่านผู้ว่าครับ แล้วหลังจากนี้ไปเฮาจะเตรียมป้องกั๋นในอนาคตจาใด เพราะว่าช่วงนี้ยังถือว่าเป๋นช่วงหน้าฝน แล้วก็เป๋นช่วง
หลายส่วนครับ
ครับท่าน
หลายส่วนเลยครับ ก็คือส่วนตี้ เรื่องของการเตรียมการรองรับน้ำเนี่ยซึ่งมีทั้งหน่วยงานส่วนกลางที่จะต้องทำนะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของเขื่อนนะครับ เรื่องอ่างเก็บน้ำที่ต้องมีการทำเพิ่มเติม หรือสิ่งที่จังหวัดทำได้เลยเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการขุดลอกน้ำน่านครับ ซึ่งเฮาจะเริ่มขุดลอกทันทีหลังน้ำลดครับ เพราะว่าตอนเนี้ยจริงๆ เฮาเตรียมขุดลอกไว้แล้ว แต่ฝนมาเหียก่อนครับ เฮามีตั๋วผู้รับจ้างอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว จะขุดลอกนำร่องเฟสแรกในเขตเมืองครับ 1 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจ เป็นเขตเปราะบางเนี่ยนะครับ ก็จะขุดลอกขึ้นมาได้ประมาณ 60,000 ลูกบาศก์เมตรครับ ก็ตรงนี้ก็จะบรรเทานะครับ เพราะว่าน้ำที่ขุดลอกขึ้นมาเนี่ย ที่มีดินทรายเนี่ย มันก็จะทำให้น้ำรองรับได้ลึกขึ้นนะครับ ส่วนปลายปีนี้เราจะระดมขุดลอกทั้งจังหวัดเลยนะครับ ทั้งจังหวัดแม่น้ำสายหลัก แม่น้ำสายรอง เพราะฉะนั้นขุดลอกก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ทำให้เราสามารถรองรับมวลน้ำปริมาณน้ำได้ครับ
ครับ โอ้ จะขุดลอกอย่างเร่งด่วนเลย
เจ้า
ในเขตเมืองนะครับท่าน
แล้วในส่วนของเรื่องของการประชาสัมพันธ์ลอเจ้า การแจ้งเตือนประชาชน เฮาได้มีการนำเซลล์บรอดคาสต์ ก็ว่าการแจ้งเตือนอะหยังจะใดพ่องเจ้า ท่านผู้ว่าเจ้า
อ๋อ การแจ้งเตือนนี่เฮาทำ ถือว่าครั้งนี้ทำได้ดีมากนะครับ ทำได้ดีมาก หนึ่ง เซลล์บรอดคาสต์ที่มีการ SMS แจ้งเตือนในพื้นที่ ซึ่งเฮาจะยืนยันกับในพื้นที่ตลอดนะครับ นะ หมายว่าก่อนแจ้งเตือน SMS เนี่ย จะต้องมีการเช็คข้อมูล แล้วถึงจะส่งที่ทาง กสทช. ได้ส่งเซลล์บรอดคาสต์ การแจ้งเตือนในหอกระจายข่าวนี่ก็ถือว่าหอกระจายข่าวทุกที่นะฮะ ที่ใช้งานหมดเลย ที่ทั้งเจ็ดหอ รวมถึงเครือข่ายของกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ ที่อยู่ในชุมชน คือแจ้งเตือนเตือนนี่บ่มีปัญหาเลย สามารถทำได้ดีมาก มีประสิทธิภาพ แต่ปัญหาก็คือว่าเจ้าบ้านเนี่ยจะยังบ่ค่อยเชื่อ ยังบ่อยากที่จะย้าย บ่อยากที่จะ ก็คือบ่คิดว่ามันจะหนักนะครับ
เจ้า
นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะเป็นบทเรียนสำหรับคนน่านทุกคนเลยครับ ว่าในครั้งต่อไปเนี่ย เขาก็จะต้องแบบมีความปฏิบัติตามการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนครับ
ครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยครับ ท่านผู้ว่า หลายพื้นที่ หลายคนก็จะบอกมันบ่ท่วมนัก บ่ท่วมนัก แม่น แต่มันภัยธรรมชาติ มันบางทีมันกะเกณฑ์บ่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะหื้อฝากเตือน ครับ พี่น้องประชาชน ครับ ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำ แหมเรื่องนึ่งครับ ท่านผู้ว่า หื้อความสำคัญกับขนาดเลยครับท่าน ภาพเก่าข่าวเก่าอะครับท่าน บางทีมันเอาออกมา แม่น มันเป็นการสร้างความเสียหายนักกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น อยากให้ท่านเน้นย้ำเรื่องนี้ครับ
อ๋อ ครับ ภาพข่าวนี้ผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ ก็ขอช่วยการงดเผยแพร่ครับ นะครับ เพราะว่าในตรงนี้เนี่ย
นะ เพราะว่าบางทีภาพเห็นก็ครับคุณผู้ชม before after เนาะ เจ้า นะครับ ในการเปิ้นเร่งดำเนินการมาแล้วเนี่ยนะครับ สำเตื้อเนี่ย พอท่านเอาข่าวเก่าอะหยังออกมานะครับท่านผู้ชม นี่อย่างเฮาต้องบอกตลอดว่าบ่ดีเอาภาพเก่าขึ้นมา ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นครับ บ่เพียงแต่เสียหายเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เจ้า
เฮาต้องนึกถึงหลายมิติ อย่างภาคการท่องเที่ยวเนี่ย เปิ้นบอกว่าน้ำท่วมเนี่ย หลายคนบ่เข้าใจ๋ว่า เออ มันอาจจะบ่ได้ท่วมในสถานตี้ตี้เฮาอยากไป
เจ้า
นะครับ เพราะว่าเมืองน่านเองเนี่ยเป๋นสถานตี้ท่องเที่ยวตี้งดงามนะครับ หลายคนตั้งอกตั้งใจ๋อยากจะไปผ่อไปกอยกั๋น ก็เลยอยากจะถือโอกาสบอกกับคุณผู้ชม
แม่น แล้วบ่ปอนะเจ้า ต๋อนนี้เนี่ยเปิ้นมีก๋านฟื้นฟู เปิ้นทำความสะอาด เปิ้น Big Cleaning Day ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะเจ้า หลายคนไปเอาภาพเก่ามา หลายคนก็ตกอกตกใจ๋ เอ้า เอ๊ะ จะใดมันยังมีความเสียหายอยู่กา มันยังมีของ มีขยะ มีขี้เยื่อวางอยู่กา แต่แล้วเนี่ยเปิ้นเผี้ยวหมดแล้วนะเจ้า ต้องสังเกต เปิ้นจะมีวันตี้บอก มีเวลาบอก วันตี้เต้าใด ภาพนี้เมื่อใดนะเจ้า เฮาจะต้องตรวจสอบแหล่งที่มาก่อนนะเจ้า ต๋อนนี้ท่านผู้ว่าสายหลุดไป ก็มีเหตุขัดข้องตางเทคนิคนะเจ้า บ่เป๋นหยังเจ้า ก็หื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบในเบื้องต้นว่าตางจังหวัดน่านเองเนี่ยก็มีก๋านวางแผน มีก๋านจัดระบบจัดระเบียบ มีก๋านจัดเจ้าหน้าตี้ลงพื้นตี้ไปเยียวยาจิตใจ๋นะเจ้า บ่ปอในเรื่องของก๋านเยียวยาด้านก๋านจัดสรรงบประมาณ ก็ได้มีก๋านดำเนินก๋านแล้วนะเจ้า ก๋านฟื้นฟูสภาพแหล่งท่องเที่ยววัดต่างๆ รวมไปถึงโฮงยาน่าน ก็สามารถใจ๊ได้เปิดต๋ามปกติแล้วนะเจ้า
แล้วเรื่องเร่งด่วนตี้สุดตี้ท่านผู้ว่าอู้กับหมู่เฮานะครับ แจ้งไปยังปี้น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอน่านตวย เรื่องของการขุดลอกลำน้ำจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ในช่วงของปลายเดือนนี้ ระดับน้ำลดลงจะเริ่มดำเนินการทันที คือลงมือทำทันทีเลยครับ เจ้า เพราะได้รับผู้รับจ้างแล้ว แล้วก็ผ่านกระบวนการแล้วในเขตเวียง ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของเศรษฐกิจอำเภอเมืองน่านนั้น จะขุดลอกตวยกั๋นประมาณระยะทางกว่า 2 กิโลนะครับ ในเขตเมือง แล้วก็ทั้งจังหวัด ทั้งแม่น้ำสายหลัก แม่น้ำสายรอง จะเริ่มดำเนินการขุดลอกในช่วงของปลายปีนี้ หลังจากที่ผ่านช่วงฝนไป เจ้า แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ว่าเป็นห่วงครับ หลังจากนี้ไปคุณผู้ชมครับ หลายท่านบอกว่าน้ำมาโวยมาหลาย นี่ขนาดประมาณยังบ่ถึงกลางเดือน ปลายเดือนสิงหา กันยา ตุลาเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงน้ำหลากเอง เฮายังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ
ถูกต้อง
ขุดลอกต้อกาตังใดตี้มันมีขี้เหงื่อเนี่ย ต้องจ้วยกั๋นครับ คุณผู้ชมเนาะ
เจ้า บ่ใจ้เป๋นเรื่องของเจ้าหน้าตี้เฮาเนี่ย พอมันเกิดเหตุขึ้นมา หันก่อว่าความเสียหายมันก็นัก สิ่งตี้มันลอยมากับน้ำนะเจ้า มันก็จะเป๋นขี้เหยื่อ เป๋นอะหยังต่างๆ นะเจ้า
ครับ ท่านผู้ว่าครับ หลังจากนี้ไปอยากหื้อท่านผู้ว่าได้ฝากเจิญจวนหมู่เฮาครับ ไปแอ่วตี้จังหวัดน่าน เปิ้นบอกว่าไปกระซิบรักที่น่านนะครับท่าน เจ้า อย่างวัดพระธาตุภูมินทร์ตี้เป๋นงานจิตรกรรม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ก็ลงพื้นตี้ไปผ่อกอยตวย เป๋นอย่างใดพ่องครับท่าน เรื่องนี้ครับท่าน
อ๋อ ครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดน่านตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมแรกๆ เลยนะครับ ก็ได้ไปสำรวจความเสียหายของวัดวาต่างๆ โบราณสถานต่างๆ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยบ่ได้รับผลกระทบแต่ใดนะครับ เพราะว่า วัดส่วนใหญ่จะอยู่ในตี้นอน อยู่ในตี้สูงอยู่แล้ว จะมีวัดตี้อยู่ในเมืองนะครับ ซึ่งเป๋นเขตเมืองเก่า เช่นวัดภูมินทร์เนี่ย ตี้โครงสร้างนะฮะ โครงสร้างก็มีรอยร้าว ซึ่งอธิบดีกรมศิลปากรเนี่ย เปิ้นก็ได้หื้อทาง คือวันนั้นเปิ้นมาตวยนะ อธิบดีกรมศิลปากร เปิ้นก็ได้หื้อตางกรมศิลป์นะ ทางเจ้าหน้าที่ของกรมศิลป์ครับ ได้ออกมาสำรวจ ก็พบว่าก็บ่ได้กระทบกับโครงสร้างหลักนะ ก็เป๋นโครงสร้างเปลือกตี้ฉาบไว้นะครับ ตี้มันกระเทาะออกมาเนี่ย ก็คงจะต้องมีก๋านซ่อมแซมแล้วก็เสริมผิวตรงนี้ให้เรียบร้อย ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังข้างในน้ำท่วมบ่เถิงนะครับ บ่ได้กระทบอะหยังครับ
เจ้า ก็ถือว่ายังบ่ได้ฮับผลกระทบตี้รุนแรงนะเจ้า ท่านผู้ว่าเจ้า ต๋อนนี้ของบริจาคเจ้า ยังมีก๋านต้องก๋าน หรือว่ามีอะหยังตี้จะต้องได้ฮับก๋านจ้วยเหลืออยู่ก่อเจ้า
ก๋านของตี้ได้บริจาคมาเนี่ย ตี้ผ่านมา ถือว่าจังหวัดน่านก็ได้รับความช่วยเหลือจากทั่วประเทศเลย บ่ว่าจะเป๋นถุงยังชีพนะครับ ตี้เข้ามาแล้ว ได้แจกจ่ายไปแล้ว 25,000 กว่าชุด อันนี้บ่นับของตางภาคเอกชนนะ ของมูลนิธิอะหยังตี้เปิ้นเอาเข้ามาสมทบครับ เจ้า เรื่องของอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ตี้จ๋ำเป๋นก็ได้มีก๋านบริจาคเข้ามา เช่น ผมยกตัวอย่างนะครับ บริษัท Index Living Mall เนี่ย ก็มอบเครื่องเฟอร์นิเจอร์หื้อกับโรงเรียนตี้ประสบอุทกภัยเนี่ย รวมเงิน 1 ล้านบาทครับ แล้วก็ก๋านหื้อความช่วยเหลือโดยหลายฝ่าย เช่น คณะสงฆ์ก็จ้วยนะครับ คณะสงฆ์ก็มอบเงินหื้อกับทางวัดนะ กับทางพระเณรตี้เปิ้นได้รับความเสียหายเนี่ย ในวงเงินล้านกว่าบาทเช่นกั๋น เพราะฉะนั้นในความช่วยเหลือตี้ผ่านมาเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะ สิ่งตี้จะต้องเร่งต๋อนเนี้ยนะ ก็คือเรื่องของก๋านเร่งจ่ายก๋านเยียวยาหื้อกับปี้น้องประชาชนครับ ซึ่งจะต้องเร่งจ่ายอย่างตี้ผมบอก จ่ายค่าดำรงชีพเป๋นอย่างแรกก่อน ส่วนก๋านเกษตรกับเรื่องของบ้านเนี่ย ก็จะต้องมีช่างนะครับ มีเกษตรออกไปประเมินหน้างานกรรม ก็ขอหื้อปี้น้องคนน่าน ท่านรีบไปลงทะเบียนนะครับ ท่านไปลงทะเบียนตี้ผู้นำชุมชน หัวหน้าบ้าน ผู้ใหญ่บ้าน กำนันตี้อยู่ใก้บ้านเลยครับ ไปกรอกข้อมูล แล้วก็จะมีก๋านประชุมพิจารณาเนี่ยในวันพูกนี้นะครับ แล้วล็อตแรกก็จะเริ่มจ่ายวันพูกเลยสำหรับอำเภอทุกอำเภอครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้วปี้น้องเกษตรกร ปี้น้องบ้านเฮาต้องเข้าใจ๋แล้วนะครับ เพราะวันพูกจะมีก๋านประชุมแล้วนะ ท่านผู้ว่าครับ
ครับ ครับผม
อ๋อ ครับ นั่นเป๋นเรื่องเร่งด่วนของหมู่เฮาเลยนะครับ ต้องรีบไปเข้าใจ๋ไปลงทะเบียน บ่ว่าจะเป๋นพื้นตี้เกษตร พื้นตี้ทำมาหากิ๋นตี้ได้รับความเสียหาย เฮาเตรียมแผนหลังจากนี้เรื่องของก๋านท่องเที่ยวอย่างใดพ่องก่อครับ ท่านผู้ว่าครับ
การท่องเที่ยวตอนนี้เราจะต้อง คือหนึ่งต้องฟื้นความเชื่อมั่นของพี่น้องนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวเมืองน่าน ว่าน่านเฮาเนี่ยได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ย กิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆ ทั้งหลายเนี่ย ก็จะต้องระดมนะครับ ปูพรมมาจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว บ่ว่าจะเป็นการจัดงานเทศกาลการท่องเที่ยวต่างๆ งานประเพณี งานวัฒนธรรมต่างๆ ในพื้นที่ครับ ซึ่งก็น่าจะพอดีกันกับช่วงของฤดูกาลไฮซีซั่นนะครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลานี้เป็นต้นไปครับ แต่ตอนเนี้ยเฮาก็ยังมีหลายๆ กิจกรรมที่เฮาได้มีการปรับงบนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมงบในเรื่องของการจัดการส่งเสริมการท่องเที่ยว บ่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ หรือว่าการที่จะเตรียมนำเอาตั๋วเอเจนซี่ท่องเที่ยว บล็อกเกอร์อย่างต่างๆ ทั้งหลายเนี่ย ที่วางแผนจะเข้ามาในช่วงเดือนกันยาครับนะ ก็มีการเตรียมตรงนี้ไว้เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวกลับมาแอ่วน่านครับ ก็ถือว่าสวยงามครับ นี่ที่ตอนนี้ผมก็อยู่ขับรถอยู่นะ นั่งรถอยู่บนถนนในเมืองน่านนะครับ ก็ไปเตียวแวดเมืองครับ ก็ดูว่าพื้นที่ไหนยังบ่เรียบร้อยก่อเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็สะอาดสะอ้านครับ ก็สวยงามแล้วครับตอนนี้
ครับ ไปแอ่วกั๋นได้ เพราะช่วงวันหยุดยาวตี้ผ่านมา อย่างถนนหมายเลข 3 นี่ก็คึกคักขนาดนะครับ ท่านผู้ว่า
แม่นละเจ้า
ยินดีท่านนักๆ เลยครับ ตี้มาอู้มาจ๋ากับหมู่เฮาในวันนี้ สร้างความเจื้อมั่น ก้าวต่อหลังน้ำหลาก
ขอบคุณ NBT North นะครับ
ครับ เจ้า ขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เรื่องเร่งด่วนสำหรับหมู่เฮาตี้ท่านผู้ว่าอู้ก็คือ พี่น้องเกษตรกรนะครับ เจ้า ใผตี้ยังบ่ได้ลงทะเบียน ต้องไปวันนี้เลย เพราะวันพูกจะมีการประชุมพิจารณาแล้วนะครับ สำหรับแนวทางการจ้วยเหลือ แล้วก็หลังจากนี้เจิญจวนหมู่เฮาไปแอ่วตี้จังหวัดน่านกั๋นได้ครับ
แม่นละเจ้า ฮ่วมส่งก๋ำลังใจ๋หื้อจังหวัดน่านตวยนะเจ้า เดี๋ยวช่วงนี้เฮาจะยั้งกั๋นสักกำเจ้า ไปปะกั๋นช่วงหน้าเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ